ครับ สวัสดีค่ะ อุดมทรัพย์ไรนาสวนผสมค่ะ
สวัสดีครับ ตอนเช้านี้หลังจากฝนตกก็มาฉีดบำรุงมันจักหน่อยครับก็สิมี อันหลักๆก็สิเป็นน้ำส้มควันไม้ น้ำหมักน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวเฮาแล้วก็น้ำหมักปลา น้ำหมักปลาครับผม ก็สิมีแคลเซียมโบรอนเฮ็ดให้เพิ่นติดดอกดี ครับผมแต่พอดีมันเพลี้ยมันเริ่มขึ้นแล้วครับก็เลย เนี่ยเพลี้ยมันเริ่มขึ้นมันแตกยอดอ่อนกันเลย ฉีดให้เพิ่น เพลี้ยมันเริ่มขึ้น ก็ได้ฉีด กับดอกเรากำลัง เริ่มมีดอกติดดอกก็เลยต้องไม่ฉีดให้เพิ่นให้มันเพิ่นได้ดอกเพิ่นได้ติดดีเป็นหน่วย ครับ ก็ นี่แหละครับรอบเช้าก็สิ เพิ่งเริ่ม <laughs> จะได้ฝากติดตามด้วยครับ บำรุงเพิ่นบำรุงเพิ่นก่อน